လၢဖံအ့ မ့ၢ်ဝဲဖံအ့နီၤ ကဲပှၤကညီလၢအမၤဆါတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲခါန့ၣ်နီၤ ดูบรรยากาศครับ วันนี้เรามาเที่ยวหาพ่อเลี้ยงนะครับ พ่อเลี้ยงใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นพ่อเลี้ยงที่ขายดินเนาะ ใครต้องการที่ดินกา ต้องการตี้กา นะครับ ที่บ้านกา ที่นี่มีหมดแล้วครับ อำเภอสันทรายครับ
ที่ดินดีๆ เชียงใหม่นะครับผม
လဲၤဟးအီၤ ก็โดดๆ ชิๆ အဝဲတကဲပှၤကညီလၢ
ขายที่ดิน ฉันขายที่ดิน ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงครับ เจ้าของ
สวยงามบรรยากาศ
การทองคำ นี่ดูกับข้าวครับ นี่ครับพี่ตั้มครับ นี่
ครับ ที่นี่เชียงใหม่ครับ
บนลังกระปอ ที่นี่เชียงใหม่ครับ สักกะยอแบนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนหนึ่งครับ
ไม่
ไม่พอไม่ต้องกังวล มาคุยกันได้ มาซื้อที่ดิน มาซื้อที่ดิน
นั่นเหรอ นั่นเหรอ
ก่อนที่ดิน ก่อนที่ดิน มันจะหมดไป
น้องยูโกะ น้องยูโกะ สวัสดีครับ จ่าทองคำ
สวัสดีครับผม
เดิน
ครับผม
ที่ดินราคาเจ้าของ ไม่ต้องถมดิน ไฟฟ้า น้ำประปา ต่อให้ฟรีหมดเลยนะครับ
มาดูบรรยากาศครับที่ดีครับเนาะ เรามีโซนนี้ครับ โซนนี้กว้างเหมือนกันครับ นี่ครับ เราถมถนนให้แล้วนะครับ นี่เนาะ มาดูกันได้เนอะ ที่ดินครับ เชียงใหม่ราคาเจ้าของอยู่ที่อำเภอสันทรายนะครับ นี่ครับ พ่อเลี้ยงพ่อโด พ่อเลี้ยงเอ เดพ่อโดอีก นี่
มาซื้อที่ดิน มาซื้อที่ดินที่อำเภอสันทราย มาเร็วๆ นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจะเบอร์เนาะ
มาซื้อที่ดิน มาซื้อที่ดินกับพี่เอ เงินไม่พอไม่ต้องกังวล คุยกันได้ มาซื้อที่ดิน มาซื้อที่ดินกับอาจารย์ทองคำ